พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เอาใจติ่งเกาหลีนะครับเราจะมาทำเมนูต๊อกโบกี้นะครับซึ่งเป็นสตรีทฟู้ดสไตล์เกาหลีนะครับแต่ต๊อกโบกี้สูตรนี้เราจะผสมผสานกลิ่นอายของสุกี้แบบกวางตุ้งเข้าไปด้วยครับตัวแป้งต๊อกสูตรนี้นะครับเราจะใช้เป็นแบบแช่แข็งนะครับสำหรับเครื่องนะครับในสูตรนี้เราจะใส่ผักกาดขาวด้วยนะครับแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนอกจากนั้นนะครับพลก็จะมีลูกชิ้นปลาเป็นลูกชิ้นปลาแบบเกาหลีนะครับมีไส้กรอกมีลูกชิ้นปลาทอดมีปูอัดนะครับเราหั่นเครื่องเตรียมไว้เลยครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ในการทำเนี่ยสั้นนิดเดียวเมนูนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เราทำหม้อย่อมๆนะครับสูตรนี้ก็รับประทานกันได้สัก2คนนะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าทานเป็นของทานเล่นก็ 3-4 คนได้เลยครับพริกโคชูจังนะครับพริกป่นเกาหลีนะครับถ้าไม่มีจะใช้เป็นปาปริก้าแทนก็ได้โชยุครับผมแล้วก็เราจะใส่น้ำสต๊อกดาชินะครับใส่ลงไปตอนแรกยังไม่ต้องเยอะนะครับเราจะได้ตีตัวซอสเนี่ยให้แตกง่ายๆตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะครับพริกแตกตัวแล้วนะครับใส่น้ำดาชิที่เหลือลงไปนะครับเราจะเพิ่มกลิ่นอายนะครับของรสชาติสุกี้สไตล์กวางตุ้งลงไปนะครับด้วยน้ำจิ้มสุกี้เครื่องแน่นครบรสรสกลมกล่อมนะครับสูตรนี้จะไม่เผ็ดของเทศไทยครับต้องบอกว่าเครื่องแน่นจริงๆและที่สำคัญนะครับน้ำจิ้มสุกี้ที่อยู่ในมือพลตรงนี้นะครับไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์กลูเตนฟรีโซเดียมต่ำกว่าทั่วไปด้วยนะครับเราจะใช้ทั้งหมด6ช้อนโต๊ะนะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จุดไฟได้เลยครับอุ่นให้ร้อนดีครับเนื่องจากว่าแป้งต๊อกของเรานะครับมาในรูปแบบแช่แข็งพอซุปของเราเดือดเนี่ยเราจะใส่แป้งต๊อกลงไปก่อนครับแล้วก็ต้มจนซุปเดือดอีกครั้งแปลว่าแป้งต๊อกเนี่ยเริ่มคลายความเย็นแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่เครื่องที่เหลือลงไปครับเดือดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันว่าพร้อมรับประทานได้แล้วครับ ง่ายๆเท่านี้วิธีการทำไม่ซับซ้อนเลยแต่อร่อยที่สุดนะครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ